ต้องขอบอกงี้นะคะ เด็กเล็กมากๆ สี่ห้า ปีแรกหรือ หก ปีแรกเนี่ยมันยังบอกได้ยาก
ค่ะ
เพราะว่าความสามารถที่เด็กพัฒนาได้เนี่ยมันยังเป็นเรื่องทั่วๆไป
ค่ะ
การใช้มือการทรงตัวการเคลื่อนไหว บางคนทรงตัวได้ดี เคลื่อนไหวได้ดี ไม่ได้แปลว่าเล่นกีฬาได้ดี แต่อาจจะไปเต้นระบำเต้นรำได้ดี
อืม อืม
เข้าจังหวะได้ดี มีความคิดสร้างสรรค์ด้านนั้นมาก
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปรีบร้อนนะคะ ให้ดูไปทั่วๆไปก่อนว่าเด็กเนี่ยมีความถนัดหรือทักษะด้านไหนที่ถนัด
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็ให้เวลาลูกไปเรื่อยๆ แล้วลองดูว่าเขาสนใจอะไร อะไรที่ถ้าเขาอยากลอง
ค่ะ
ถ้าลองแล้วมีความมุ่งมั่นต่อ แล้วมีความสำเร็จ
ค่ะ
เอาเป็นว่าสักใกล้ๆประถมไปเรื่อยๆเนี่ยนะคะ
ค่ะ
อันนั้นก็น่าจะพอมองเห็นแล้วค่อยๆฟูมฟัก ไม่ต้องรีบร้อนตั้งแต่แรกนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติลูกไม่ชอบปัจจุบันมันมีปัญหาอย่างหนึ่งนะคะอาจารย์โอก็คือว่าเด็กสมัยนี้ไม่ทราบทุกคนเห็นด้วยตรงกันไหมนะคะ
ค่ะ
มันทำอะไรไม่ค่อยได้นานนะคะ
อ่ะ
สนใจอะไรไม่ค่อยได้นานไม่รู้เราก็เป็นนิดหน่อยเอาเราไม่ใช่เด็ก แต่ว่าเราเป็นผู้ใหญ่ในยุคนี้นะคะ
ค่ะ
คือมันมีเรื่องในชีวิตมากมายที่น่าสนใจไปหมด
ทำเออใช่ค่ะอันนี้จับปั๊บก็อ่ะอันนั้นเข้ามาปุ๊บเราก็ไปทางนู้นละเหมือนเหมือนเราไม่ค่อยมีสมาธิ
ใช่ ใช่ค่ะโรคสมาธิสั้นถึงได้เยอะขึ้นนะคะทั้งในเด็กทั้งผู้ใหญ่
อยู่กับจดจ่อ นะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญที่สุดคืออย่างนี้นะคะ อยากเรียนว่าเพื่อการฟูมฟักศักยภาพและอัจฉริยภาพ เราต้องจัดสภาพแวดล้อมโดยรวมด้วยนะคะ
อืม
เราไม่ใช่มาบอกแค่ว่าลูกมาเรียนอันนี้ฝึกอันนี้มาลองเล่นอันนี้
อืม
แต่ที่บ้านเนี่ยนะคะโอ้โหแสนจะโกลาหล
ค่ะ มีแต่แบบอ่าค่ะ
มีเรื่องดึงความสนใจเข้าไปได้หมด
เปิดทีวีตลอดเวลาแล้วดึงลูกมาอ่านหนังสืออย่างนี้ก็จะยากค่ะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นการสร้างสภาพแวดล้อมโดยรวมให้เอื้อ
ค่ะ
เช่นเขามีเพื่อนหรือมีคนสนิทหรือมีญาติพี่น้องที่ถนัดในเรื่องใกล้ๆกันนะคะมามีโอกาสได้เจอกันไม่ใช่ต้องพ่อแม่บอกอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
แล้วสุดท้ายสำคัญที่สุดก็คือว่าไม่ใช่มุ่งมั่นเอาเฉพาะเรื่องศักยภาพความถนัดความสามารถ
ค่ะ
เขาต้องมีสังคม
ค่ะ
ไม่งั้นเขาก็จะโดดเดี่ยว
ใช่คือเก่งแต่คุยกับใครไม่รู้เรื่องก็ไม่มีประโยชน์นั้นอยากให้อาจารย์ปิดท้ายตรงนี้นะคะแบบที่อาจารย์ได้เกริ่นไว้แล้วว่าจริงๆเนี่ยเราก็คงจะเห็นและมีตัวอย่างในสังคมให้เราเห็นมากมายว่าความเก่งหรือความเป็นอัจฉริยภาพเนี่ยอย่างเดียวไม่พอ นะคะ ต้องอย่าลืมด้านอื่นๆโดยเฉพาะทางด้านคุณธรรมจริยธรรมนะคะที่อยากให้อาจารย์สุดท้ายตรงนี้ว่าพ่อแม่จะสร้างให้ลูกมันอาจจะไม่ได้เป็นการวัดนะคะว่ามีอัจฉริยภาพด้านคุณธรรมหรืออัจฉริยภาพด้านจริยธรรมแต่มันคงเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้คนเราเนี่ยสามารถเติบโตมาอย่างมีความสุขแล้วก็อยู่ในสังคมแล้วก็ทำให้สังคมมีความสุขด้วยเนี่ยอยากให้อาจารย์ ตบท้ายตรงนี้นิดนึงว่าแล้วเราจะเลี้ยงลูกอย่างไรให้ลูกมีเป็นอัจฉริยภาพทางด้านการมีคุณธรรมและก็จริยธรรมด้วย
ได้ค่ะ ไม่ยากนะคะโดยทฤษฎี แต่ยากในทางปฏิบัติ เมื่อกี้เราพูดเรื่องอาชญาภาพสมมติเรื่องดนตรีเรื่องกีฬาสมมติแม่ไม่ถนัดมากอันนี้แม่ก็เป็นตัวอย่างไม่ได้พ่อเป็นตัวอย่างให้ไม่ได้แต่เรื่องการสร้างจริยธรรมและคุณธรรมเนี่ยเราโตมากอายุมากกว่าเขาอย่างน้อยต้องยี่สิบปีใช่ไหมคะบางคนสามสิบปีเดี๋ยวนี้สี่สิบปีก็มีเพราะเพิ่งมีลูกเพราะฉะนั้นเรารู้เรื่องว่าอะไรควรอะไรไม่ควร
ค่ะ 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 ค่ะ
มากกว่าเด็กเยอะ
ค่ะ
วิธีฟูมฟักสร้างเสริมเด็กที่ดีที่สุดนะคะคือการเป็นแบบอย่าง
อื
อันนี้เราพูดกันมานานแต่ปัจจุบันวิทยาศาสตร์ทางสมอง
ม ค่ะ
ได้บอกแล้วว่าเรามีเด็กๆทุกคนตั้งแต่เกิดมามนุษย์เนี่ยมีสมองกลุ่มเซลล์สมองกลุ่มหนึ่งที่พร้อมที่จะเลียนแบบ
ค่ะ อ
มันืสร้างมาให้เป็นธรรมชาติเพื่อสัญชาตญาณของการอยู่รอดก็ต้องเลียนแบบผู้ใหญ่หรือคนที่โตกว่าแล้วเราก็จะได้ทำได้เหมือนเขาเพราะฉะนั้นการเป็นแบบอย่างเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญที่สุด
ม ค่ะ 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 อื
นะคะในการจะสร้างคุณธรรมจริยธรรมให้กับเด็กเพราะฉะนั้นเรื่องไหนถ้าพ่อแม่หรือคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอ้าปากจะสอนขอให้คิดก่อนเลยนะคะหยุดคิดหนึ่งวินาทีว่าเอ๊ะเราเป็นตัวอย่างที่ดีแล้วหรือยัง
ม จริยธรรมกับเด็กค่ะ ค่ะ
เพราะว่าอันนั้นจะสำคัญมากกว่าการอบรมพร่ำสอนเยอะค่ะ
อืม ค่ะไม่ใช่แบบดูดบุหรี่ปุ๋ยปุ๋ยอยู่แล้วก็บอกลูกว่าโตขึ้นอย่าไปดูดบุหรี่นะลูกอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็จะแบบทำให้ลูกรู้สึกเอ๊ะสิ่งที่สอนมันเชื่อได้หรือเปล่า
หรืออย่าโกหกอะไรเงี้ยบ่
อ่าแต่เรากลับบ้านดึกทีไรบอกแม่อีกเรื่องทุกทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีแล้วก็บอกเขาว่าอะไรควรอะไรไม่ควรนะคะก็หวังว่าวันนี้นะคะทุกๆท่านก็คงจะได้
อยๆ
รับทราบนะคะมีความรู้ความเข้าใจกับคำว่าอัจฉริยภาพมากขึ้นนะคะแล้วก็นอกจากอย่าลืมที่จะกลับไปสนใจบุตรหลานไม่ว่าจะตั้งแต่ในครรภ์หรือว่ากำลังที่กำลังมีบุตรหลานอยู่นะคะพัฒนาอัจฉริยภาพของเขาแล้วเนี่ยอย่าลืมที่จะพัฒนาอัจฉริยภาพในตัวเราด้วยนะคะเพราะว่าเด็กที่ได้อยู่กับคนที่มีอัจฉริยภาพที่สูงเด็กก็จะสามารถพัฒนาศักยภาพของตัวเขาเองไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นหวังว่าวันนี้ทุกๆท่านคงจะได้รับประโยชน์นะคะเราก็ขอขอบพระคุณนะคะรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงนิชยานิชราเดืองเรืองดารากานนท์มากนะคะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
ด้วยความยินดีค่ะ